ครับ อันนี้เราจะลองจอ Android M Max นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจอ Android 10 นิ้ว RAM 2 32 นะครับ สเปคเครื่องก็ดูตรงเนี้ยครับ System ระบบที่ About Device นะครับ Android เวอร์ชัน10 นะครับ 2 32 นะครับ ตัวนี้ RAM 2 ROM 32 เริ่มแรกเลยเราก็แชร์อินเทอร์เน็ตให้ตัวจอโดยการปัดหน้าจอลงมาเข้าไปที่สัญลักษณ์ Wi-Fi นะครับ จากนั้นให้ทำการเชื่อมต่อ ถ้าเราเชื่อมต่อได้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เราจะลองเล่น YouTube ดูก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยครับที่หน้าจอแล้วขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ฮะนะครับผม ไม่ให้ดูระหว่างขับรถนะครับ อันนี้นะฮะ แสดงว่าเราไปตั้งค่าเบรกไว้นะครับตั้งค่าเบรกสำหรับเมนูที่เป็นภาษาไทยแล้วก็จะเขียนว่าเบรกรถนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาษาที่ language นะครับ เข้าไปที่ language เลือกภาษาและ add เดี๋ยวผมทำเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ THA จะขึ้นมาเลยนะฮะ ไทย ติดตั้งภาษาไทย จากนั้นให้สลับภาษาให้กดค้างสลับขึ้นไปเป็นภาษาไทย ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็ไปตั้งค่าเบรกเพื่อจะดู YouTube ถ้าเรายังไม่ตั้งค่าเนี่ย ทั้ง YouTube ทั้ง USB เนี่ย ก็จะขึ้นว่าการเตือนเนี่ยฮะ ห้ามดูวิดีโอขณะขับรถเห็นไหมครับ เสียงมีแต่ว่าภาพไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปตั้งค่าเบรกสำหรับตัว M-Max ตัวนี้ เข้าไปที่เฟืองนะครับ ตั้งค่ารถยนต์ ตั้งค่าเบรก ตรงนี้ฮะ ตั้งค่าเบรกมันจะมีปิดเปิดความเร็วให้เลือกที่ปิด จากนั้นเข้าไปดูอีกทีหนึ่งว่ามาอย่างนะฮะวิดีโอ มาแล้วฮะ อันนี้คือสำหรับบางคนไปเล่นแล้วลืมว่าปิดไว้ ไม่เข้าใจอะไรก็ปิดไว้ก่อน ทีนี้ไปเปิดอยู่ก็ให้ไปปิดซะนะครับ โทษที อันนี้ USB เลือกไฟล์ AVI MP4 เล่นได้หมดนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเล่น YouTube เมื่อกี้ YouTube เราเข้าไปแล้วมันขึ้นว่าเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ให้ดูขณะขับรถ นี่เราเล่น YouTube เลือกได้เลยนะฮะ จะดูอะไร เซิร์ชดู
นี่ไม่ไปเรียนทีเหรอ พรุ่งนี้เหรอวันเสาร์หน้าเหรอสองเสาร์นะ อีกสองเสาร์นะ
นี่เล่น YouTube อยู่นะฮะ
เสาร์ที่แล้วเสาร์ไม่มีนะเสาร์ใช่เสาร์ที่แล้วใช่เปล่าไม่ได้ไป
ทีนี้เราจะทำการแบ่ง2จอ สำหรับบางคนต้องการเล่น2จอ ก็แบ่ง2จอได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูกดตัวนี้สี่เหลี่ยมบนนะฮะ
อ่า
กดค้างลากไป
ร้อนเหรอ
นะฮะ เล่น2จอ
ก็ได้แล้ว
อันนี้อีกอันนึง เนี่ยทำการเล่น2จอ
นี่วันนี้ไม่ได้ใส่แว่นตา
ทีนี้เรามาดูการตั้งค่า control พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะไปตั้งค่ารถยนต์ เขาจะมีเขียนว่าพวงมาลัยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะตัวนี้คือฟังก์ชันในการลิงก์กับปุ่ม control พวงมาลัยให้ทำการ แตะเลือกแล้วก็ไปกดค้างที่พวงมาลัย บางรุ่นเนี่ย ก็กดค้างนานหน่อย ก็จะมีแสงกระพริบแต่ถ้าเราต่อไม่ถูกเนี่ย ระบบปุ่มเนี่ยก็จะไม่ตอบสนองกัน ต้องไล่ต่อให้ถูกนะครับ สาย control พวงมาลัยสำหรับตัวจอตัวนี้ก็คือจะเป็น key 1 key 2 key 1จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วน key 2เนี่ยจะเป็นสีเทา อันนี้สาย control พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ยังมีสายต่อกล้องหลังจะเป็นสายสีชมพูนะครับตัวนี้ back สายสีชมพู แล้วก็จะมีสายต่อ amp เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ auto antenna สำหรับตัวจอ Android เนี่ยเวลาต่อ amp ถ้าเราปิดแล้วไฟ pre ไฟ amp จะยังไม่ดับ นะครับ ให้ทำการรอ ประมาณ30วินาทีครับ power amp กับ pre จะดับ โดยการดึงกุญแจรถออกก่อนด้วยนะครับถ้าเราไม่ดึงกุญแจไม่ดับสวิตช์สนิทเนี่ย ไฟก็ยังคงค้างอยู่ที่หน้าปีหน้าแอมอยู่นะครับ มันจะ delay หน่อย มันเป็นแบบ dimmer ครับ timer ครับ แล้วก็ อันนี้คือต่อพวงมาลัยต่อแอมต่อกล้องหลังเรียบร้อยนะครับ โดยสายภาพเนี่ยครับ จะต้องเข้าสายแยกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้ สายเหลืองเนี่ยนะครับ นี่คือสายต่อพวงมาลัยไอ้สายต่อกล้องถอยนะครับ อันนี้สายชุดต่อกล้องถอย นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการ พักหน้าจอ screen saver นะครับผม พักหน้าจอเห็นไหมครับ พักหน้าจอ ถ้าเราแบ่งจอไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองใช้งาน USB ดู นะครับ นะฮะพักหน้าจอ ยังคงเล่นอยู่ ส่วนการตั้งค่ารถยนต์ ตัวนี้ นะครับ ก็จะมี การตั้งค่าเพิ่มเติม เดี๋ยวเบาเสียงก่อน การตั้งค่าเพิ่มเติมเนี่ยฮะ ตัวนี้เราต้อง ใส่รหัสเข้าไปก็คือจะเป็น8 4ตัวนะครับ1 2 3 4ตกลง เนี่ยฮะตั้งค่าเพิ่มเติม ก็จะมีตั้งค่าโลโก้ ตั้งค่า โหมดวิดีโอ in out ตั้งค่าเบรก อันนี้ เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ จะมีการตั้งรีเซ็ตโรงงานในกรณีสมมติเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองรีเซ็ตโรงงานโดยใส่รหัส 7890 นะครับ ตัวเนี้ย 7890 แล้วกดตกลงก็จะทำการรีเซ็ตโรงงานแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าตัว